เอา สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ทักทายสบายดีพี่น้องเมื่อสักครู่ทุกคนในวันนี้ก็มาร่วมงานเนาะมาซอยงานผูกแขนเอิ้นขวัญหลานชาย
แฟนหลานพี่น้อง
<laughs> หลานชายเบาเบาภาพกับเบากุ้งพี่น้องเออก็เลยมื้อนี้เฮากลับมาร่วมงานเนาะมาซอยเวียกซอยงานเพิ่นกะพูดแล้วตอนแรกๆจังนั้นพูดแล้วจึงสิได้
หลานแม่ นั่นแหละ
ได้เลิกได้ยามผูกแขนประมาณจักห้าโมงเนาะห้าหกโมงอ่าพี่น้องไปเบิ่งนำกันเด้อบรรยากาศในงาน
เป็นจังใดเนาะบ่าวกุ้งเนาะ
บรรยากาศในงานผูกแขนเอิ้นขวัญที่ฝั่งลาวพี่น้องว่ามันสิแตกต่างกันบ่กับที่ฝั่งไทยหรือต่างประเทศเนาะ
แม่นแต่งอ่าพาขวัญผูกแขนน้องเมฆแล้วแล้วเนาะแม่ใครเป็นคนแต่งแม่
ได้ต่อกัน
อ๋องามเนาะพี่น้อง
พาขวัญพี่น้องพาขวัญผูกแขนน้องเมฆแล้วก็ไก่ขวัญอยู่ทางพี่ได้ไก่ขวัญด้วยแล้วก็อันนี้เป็นขันห้าเนาะ
จ้ะ
ตามฮีตของประเพณีบ้านเฮาพี่น้องตามฮีตของประเพณีฝั่งลาว
งามพี่น้องเดี๋ยวสามีสิเข้ามาเบิ่งใกล้ๆ
กะจักจะโมงไอ้นานยังจะหน่อยเนาะอีกจักจะหน่อยนะพี่น้องอีกแป๊บนึง
จะหน่อยวะ จะหน่อยก็แม่นเริ่มพิธีพี่น้อง
ประมาณสิบสามนาทีวะ แต่
น้องนัด
ยังบ่ทันแล้วเวียกพี่น้อง
น้องรุ้ง ใส่ชุดงามแต่เนาะใส่ชุดงามแท้ <laughs>
มาเบิ่งหลังบ้านพี่น้องเบิ่งอยู่หลังครัว สบายดี
สบายดี สบายดีพี่น้อง
ค่ะนี่เด้อบริโยมือนำ
อันนี้เช่นยังไง
ลาบ
ลาบบ่อืมแต่
ทางนี้ก็
ตัวนี้
ก้อยปลาเรียบร้อยแล้ว
คือปลาตัวพี่น้อง
อ่าซีมือ
คือมืดๆแท้
ซีมือแม่หน่อยเด้อเด้อ
อืมเดี๋ยวพี่น้อง
เอ อเจ้ากระปุก
อืมเดี๋ยวนี้ครับ
แจ่มแจ่มแจ่ม
ซื้อมือแม่น้อยพี่น้อง
แซ่บบ่ล่ะ
อันนี้สิลาบเนาะ
นั่นน่ะ
อ่า
ลาบจีน นาง
ปลาตัวเด็ดๆทั้งนั้นเลยพี่น้องคือว่าเขาเตรียมผูกแขนแล้วบ่นี่บ่ได้เข้าบ่
เขา
นี่ได้ฝ้าวซอยอยู่เดียวนี่กะ
ปลาเพิ่นกันยัน
<laughs>
มีแต่เข่ากับเข่า
อืม เอาเบิ่งน้องอนนท์น้องอนนท์จ๋าสบายดี เอาเห็นยังนะเอาลุกขึ้นไปนอนก่อนนะ
จ้าปาลุงสบายดีจ้าปาลุงสบายดีพี่น้องปามา
เอาขึ้นเอาขึ้น
กินข้าวกับหยังล่ะ
คนติดตามคนหนึ่งคน
กินข้าวกับหยังเฮ้อแซ่บบ่ เตรียมเข้าพิธีแล้วเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้แม่นมื้องามยามดีมัดแขนน้องเมฆเด้อพี่น้อง <laughs> เจ้าของอันงานก็ยังนอนอยู่ <laughs> อืม
อ้าวคนลาวเขาว่า
อืม
คนลาวต้อง อย่า ป้าที่นี่เรา เอามาศึกษาเนาะ
<laughs> มานั่งรอถามมัดแขนน้องเมฆนำกันพี่น้อง จ้าสบายดี
ก็มีสวนกันขนาด
มาแล้วพี่น้องพระเข่า รอทาพระเก่าแล้วก็จะได้เริ่มมัดแขนเลย
พิธีผูกแขนอยู่ฝั่งลาวพี่น้อง
มั่งมีเจริญรุ่งเรือง มาเด้อทางนี้เด้อมาอยู่กันอยู่ตานเด้อบัดนี้เด้อใหญ่กล้าหน้าบานเด้อลูกเด้อ ใหญ่เพียงรักจะได้ใหญ่เพียงต่อจะได้หักใหญ่เพียงรักจะได้คนเด้อลูกเด้อให้เจ้า ใหญ่เพียงลุงสูงเพียงพ่อเพียงแม่เป็น เจ้าคนนายคนเด้อลูกเด้อ
เต็มเกินเลยพี่น้อง
เจริญรุ่งเรืองทุกในหน้าที่ทุกอย่างเลยลูกเด้อ อ่า สา ผู้แขนได้
สามิงเจ้าเอาเงินใส่ในขันแล้วก็แล้ว บอกไอ้อ้นเด้อบัดนี้ เออเอาเงินใส่ในขันเลยเด้อ
ตอนนี้
อ่ะผูกแขนล้านผูกแขนล้านก่อน ให้ผู้ใหญ่ผูกกันเนาะ
เอาถ่ายในเดียวก็พอ เพราะว่ามันหลายห้อง
เป็น เศรษฐี เป็นล้านร้อยล้านพันล้านเลยลูกเด้อ
เอามามา
โอ้ยปลูกหลายแล้วจำจำมือกันก็ได้
น้อยเต็มแล้วกันให้แม่นะ
<laughs> ยูทูบเบอร์น้อยพี่น้อง หลายแล้วแบบ <laughs> มัดแขนให้น้องเมฆอยู่ดีมีแห้งเนาะเจ้าของเจ้าตัวเพิ่นกานอนรับสบายพี่น้อง <laughs> รับสบายเลยเจ้าตัวเพิ่น
แม่
สบายดีทั้งแปดสิบ เก้าคน โฟกัส
<laughs>
เว้ย
เกอ
ลงเจ้าเออ อ่าจำดีดีกว่าเขาเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองเด้อใหญ่มาเป็นคนหูผู้ดีเด้อ ร่ำให้รวยเฮ็ดอาชีพเก่งให้ได้เป็นเจ้าเป็นนายก็
ว่าว่าพอพอปูเลยนะ
ใครเห็นอยู่บ่พี่น้อง
ไม่ชัดเลยโอ้ยเป็นได้กล่อง
มันให้ลงหน้าน้ำ
ออมหน้าออมหลังเลย
<laughs> เอาหน้าเอาหลัง
กันได้พี่น้องเด้อ
ของกันยังนะพี่น้องเนาะ
แม่เพิ่นก็สิมามัด
ครับผม
<laughs>
สวัสดีทั้งเก้าสิบเก้าเก้าสิบหกคน
มัดแขนให้น้องลุงนะ
สาธุนะโตนะสาธุ
สบายดีทั้งร้อยสองคน
จุ่มๆอยู่พี่น้องวันนี้
อะไรโฟกัสตลอด
<laughs>
เป็นยังกล่องคือว่าอย่างโฟกัสตลอด คือโฟกัสตลอด
มันเป็นน้ำกล้องมันเป็นโทรศัพท์
เก่งเซ็งให้ได้บ่ได้เด้อ ใหญ่มาเป็นคนหูผู้ดีพ่อแม่บอกใส่ได้ใส่ฟังเด้อ
เปิดพัดลมเลยไม่ห่อนนั่นนะ
ผูกแขน
ใช่พัดลมอยู่ใช่ไหม
น้องเมฆรับสบายเซ้ยพี่น้องเอ้ย
พัดลมคือบ่เปิด สบายดีทั้งร้อยสิบสองคนร้อยสิบห้าคนเนาะ โอ้พ่อปูก็นั่งไว้หนุ่มๆอยู่ว่าพ่อปูเรา โอ้ พ่อปูก็นั่งไว้หนุ่มๆเลย
นั่นก็คือพ่อปู่เนาะนั่งอยู่ทาง และการแม่ย่าอยู่กลางอยู่ลุ่ม
สบายดีทั้งร้อยสิบเอ็ดคน พ่อปูนี่มีแต่พี่แต่น้องพี่น้องเลย พี่น้องลูกหลานยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์น้ำกันน่ะวันไปดู
วันนี้ก็ผูกแขนพ่อวันเนาะพี่น้องเนาะ อ่ามื้อนี้ก็
บรรยากาศในงานผูกแขน <laughs> ก็มีแต่เอื้อยไอ้น้องเองเด้อพี่น้องบ่ได้มีคนอื่นเพราะว่าเฮ็ดงานผูกแขนน้อยๆ ก็มีแต่เอื้อยไอ้น้องเองโอ้น้องอนนท์ดื้อสุดเลยพี่น้องในทีมงานเฮา <laughs> เอาเริ่มที่แยกง่ายเลยเด้อพี่น้องวันนี้เริ่มแล้วเลยสามิง <laughs> แล้วปะแล้วแล้วปะ
แล้ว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 มาให้น้องอนนท์นะ
อ่ะสบายดีพี่น้องก่อนสบายดีพี่น้องครับหนึ่งยังยังอีแม่เนาะท่านนะเนาะหมดทันแล้ว
กำลังปลูกให้ป้าอยู่
ผูกผูกให้ลูกชายเนี่ยได้ผูกแล้วว่าน้องอนนท์เฮาอืมเอาอุ้มอนนท์มาทักทายสบายดีนะ
สวัสดีลูกสวัสดีครับนี่เด็กขนมนำเด้นี่เอาขนมให้นี่มาแม่แกะมา
เอาพี่น้องผูกคอต่อแขนแล้วเราออกมาหลังครัวได้ไหมนี่
สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
นี่ก็เขาก็ผูกแล้วเด้อพี่น้องผูกแขนน้องเมฆแล้วก็เอ้ยอ้นเนาะ
เออหากันแล้วพี่น้องกันออกมา
น้องขวัญวันดีเนาะ
ก็ขั้นตอนต่อไปก็เตรียมเสิร์ฟอาหารพี่น้อง
กินข้าวเนาะ
เสิร์ฟอาหารกินข้าวสามัคคีตอนนี้ก็เสิร์ฟอาหารนะพี่น้องไอ้สามีเอาเข้าไปไหนมียังนะต้มปลานะไปเสิร์ฟอาหารกินข้าวสามัคคีอยู่ในงานพี่น้องตอนนี้ก็ไปเสิร์ฟให้ผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นกินก่อนนี่แม่ก็ผูกคอต่อแขนแล้วก็เอาร้านพี่น้อง
หลานหลานกระซนเลยพี่น้องสบายดีพี่น้อง
แล้วแล้วว่าจะแล้วเข้าไปกินข้าวอยู่ในเด้อเบิ่งหลานบ่หลานก็ดื้อดื้อพี่น้องไอ้ผู้แล่นผู้เลย
เบิ่งหลานพี่น้อง
ไปผู้แล่หลานกัน
ม่วนอยู่นำหมู่หลายคน
มาพี่น้องมากินข้าวสามัคคี
เก็ตมาแต่แรกๆมาแกะ
มีลาบงัวลาบงัวเผาแล้วก็ก้อย
ไม่แกะ
ก้อยปลา
ดินประมวลเลย
แล้วก็ต้มปลาพี่น้อง
แบบนี้เนาะ
แล้วก็ของกับแก้มเฮาก็นี่แหละมีผักมีหยังเนาะเป็นจังได้พี่น้อง <laughs> บรรยากาศในงานผูกแขนสู่ขวัญน้องเมฆพี่น้อง <laughs> กะในงานก็มีแต่คนเองเนี่ยพี่น้องมีแต่เอื้อยน้องกะ <laughs> สุลมุนในจังหน่อยเนาะ <laughs> แต่กะคึกคืนพอดีตอนนี้ก็ผูกแขนแล้วแหละพี่น้องผูกคอต่อแขนแล้วแล้วก็กำลังเตรียมสิเสิร์ฟอาหารกินข้าวสามัคคีตอนนี้เนาะเพราะว่าได้ฤกษ์งามยามดีผูกแขนแล้วต่อไปก็คือสิเสิร์ฟอาหารนั่นแหละพี่น้องก็ตามฮีตของประเพณีอยู่ฝั่งลาวนะพี่น้องเนาะ <laughs> เอาคลิปนี้ก็จะได้ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหมดทุกคนทุกคนที่คอยติดตามและก็สนับสนุนทางช่องกุ้งบ่าวลาวมาตลอดขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่บ่ข้ามโฆษณาที่เบิ่งจนจบคลิปคลิปใหม่ภาพใหม่พบกันใหม่พี่น้องสบายดี